สวัสดีค่ะทุกคนกับ YouTube ช่อง Napapi กับหัวข้อวันนี้ก็คือ ทำยังไงเมื่อเขาเรารู้สึกว่าเขาเล่นเกม หรือเรารู้สึกว่าเขามีตัวเลือกหรืออาจจะมีมือที่สองที่สามที่สี่อะไรก็แล้วแต่เนาะเขาก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเขาเล่นเกมกับเรา จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมฉะนั้นสิ่งที่รู้อยู่ต้องรู้ก็คืออันที่หนึ่ง มาตั้งกฎกติกาในชีวิตใหม่ว่าเราต้องการอะไร เราต้องการคนที่ทำให้เรา ต้องมาเสียเวลาทุกข์ด้วยเปล่าเราต้องการคนที่ทำให้เรามี dark ใน feeling หรือเปล่าทำให้เรารู้สึก negative ทำให้เรารู้สึกกินไม่ได้นอนไม่หลับไม่เป็นตัวเองเปล่าเราต้องการคนแบบนี้จริงเหรอเราต้องการคนที่ทำให้เรา toxic เหรอ แปลว่า เช็คก่อนดูก่อนว่าเขาทำให้เรามีความสุขจริงไหมเขาทำให้เราเติบโตจริงไหมเช็คถึงความคุ้มนั้นก่อน ถ้าเกิดว่าเช็คแล้วเขาคุ้มหรือเขาทำให้อยู่ เป็นคนที่ แน่ๆสุขแล้วก็เป็นผู้หญิงที่โชคดีคนนั้น สิ่งที่ยูต้องทำถัดไปคือ สู้อย่างฉลาด ผู้หญิงที่สู้อย่างฉลาดก็คืออันที่สองเนี่ยสู้อย่างฉลาดเนี่ย เธอจะฉลาดในการวางชีวิต วางจังหวะ เธอจะฉลาดดูอย่างไปส่องโซเชียลเนี่ยคนฉลาดใช้ชีวิตนี่จะส่องว่าคนคนนี้คุ้มไม่คุ้ม คนคนนี้หายไม่หายโปรไฟล์ดีไหมจิตใจดีไหม น่าคบไหม สังคมเป็นไง เป็นโจรหรือผู้ดีจริงเช็คแบบนี้อันนี้คือคนฉลาด ส่วนคนที่เป็นผู้หญิงประเภทประชดดราม่าหรือเป็นผู้ผู้หญิงที่ negative หน่อย จะไปเช็คว่าเขาคุยกับใคร กดไลค์ใคร คอมเมนต์ใคร มีอะไร เป็นสงสัยแบบนี้ซึ่งคนละ step ฉะนั้นการที่เป็นผู้หญิงฉลาดคือถ้าเขาน่าลงทุน เราค่อยเล่น เราค่อยพยายาม เราค่อย manage เราค่อยสร้าง กระบวนการที่ทำยังไงถึงจะชนะใจกระบวนการยังไงที่เขาจะไล่ล่าอันนี้คือสิ่งที่อยู่ต้องสร้างสถานการณ์หรือฉลาดรู้ฉลาดตื่นรู้หรือฉลาดที่จะชนะคนคนนี้ก่อน เขาเรียกว่าตั้งหลักให้เป็นนะ สำคัญ สำคัญเนี่ย จำไว้ว่าเราเปลี่ยนใครไม่ได้หรือเปลี่ยนจิตใครไม่ได้หรือเปลี่ยนนิสัยใครไม่ได้หรือเปลี่ยนว่าทำไมต้องเล่นเกมวะคนที่เล่นเกมเกิดจากอะไรรู้ไหมถ้าเป็นผู้ชาย เกิดจากคนประเภทนี้อยู่ในไทยที่เป็นเพลนิดๆเราอยากได้คนประเภทนี้จริงเหรอเพลนิดๆเนี่ยเพลจริงๆเพลตัวพ่อเนี่ยอยากได้จริงไหมถามตัวเองถ้าเราอยากได้ ก็ต้องยอมรับสภาพกับคนที่เราหามาคนนี้แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนฉลาด ครูจะเล่าเรื่องเคสเคสหนึ่งที่เขาดูไลฟ์ครูมาตลอด เขาเป็นเคสเคสหนึ่งที่ไม่เคย success ความรัก แต่หลังจากที่เขาดูครูหนึ่งปี เขาไปเปลี่ยน mindset ใหม่ ก็คือเขาตั้งเป้าว่าแฟนของเขาต้องเป็นนักธุรกิจ และต้องเป็นคนรวยจริง และต้องเป็นคนจิตใจดีจริง รักประเทศไทย รักครอบครัวเขา และให้เกียรติเขา มาเจอหรือมาเดทเนี่ยจะต้องขอแต่งงานเลย เขาเขียนชัดๆแบบนี้ แล้วเขาทำยังไงใช่ไหมคะ หลังจากที่เขาเลือกคนสเปะสปะด้วยกฎแรงดึงดูดที่เป็น feel ของเราไม่ชัดเจนในการที่ไม่มีกฎกติกา หลังจากนั้นเขาตั้งกฎกติกาใหม่ โดยการที่เดินเข้าไปในเว็บเดทใหม่โดยสร้างนิสัยหรือ value ของตัวเองเป็นผู้หญิง luxury เพราะอะไร เพราะนางอยากได้คนรวย ปรากฏว่าเมื่อปีที่แล้วนางก็ได้ไปเจอผู้ชายคนหนึ่ง type high profile นางก็พยายามคุยที่จะทำให้เขารู้สึกถึงการเป็นผู้หญิงมีเกรด จนได้มาเป็นเพื่อนเฟซเพื่อน ไอ จี เพื่อนไลน์นางทำยังไง นางก็เป็นเหมือนทุกคนก็คือไปส่อง ไปส่อง story เขาไปส่อง ไอ จี เขา แต่แอบกระซิบว่านางส่องเพราะเช็คว่ารวยไม่รวย ปรากฏว่าผู้ชายคนนี้เป็นนักธุรกิจแล้ว งานอดิเรกของคนรวยก็คือตีกอล์ฟ ขับเครื่องบิน ขับเรือที่เป็น luxury ที่เขาสามารถที่จะไปเช่าที่จอดได้ นางไปส่องดังนั้น นางรู้สึกว่าเฮ้ยรวยจริง หลังจากนั้นมานางใช้ step ของการคุยยังไงก็ได้ให้เขาไล่ล่า คุยยังไงก็ได้ให้เขารอคอย คุยยังไงก็ได้ให้เขาเป็นผู้ดี เพราะฉะนั้นจังหวะได้รอ จังหวะมีความ busy จังหวะ exercise จังหวะโฟกัสงานจริงงานอดิเรก จังหวะการเป็นผู้หญิงที่คุยแบบ high end อ่ะ มันคือการคุยที่เนื้องานของการเป็นผู้หญิงที่มีพัฒนาการหรือเลเวลของการเป็นผู้หญิงที่คิดเป็นทำเป็นดูโฟกัสในเรื่องที่smart ผู้ชาย high profile ชอบดูแบบนี้ ชอบดูความนอบน้อม ชอบดูงานเธองานอดิเรก ชอบดูวาระจิตเธอ ชอบดูการกระทำเธอ ชอบดูการควบคุมอารมณ์เธอ ชอบดูว่าเธอ positive ไหม หลังจากนั้นทำให้ผู้ชายคนนี้ติดและรู้ว่าผู้หญิงคนนี้ high end ได้ยังไงใช่ไหมคะ ก็ได้มาเดท เดทแรกคือเดือนกุมภาพันธ์ มกราข้ามกุมภา เธอเล่าให้ครูฟังว่า เธอตั้งใจมากที่จะทำให้เขาประทับใจก็คือ การแต่งตัวไปรับเดทต้องสวยและมีความเป็นไทย เพราะเธออ่านหนังสือเสมอว่าผู้ชายที่เลือกผู้หญิงไทยจะชอบผู้หญิงแนวจริตเป็นหญิงไทย เพราะฉะนั้นสังเกตไหมผู้หญิงที่ทำงาน massage แต่งตัวเป็นไทยๆ พวกนี้จึงชอบมอง เพราะเขาต้องการดู culture นางคิดเองนะ นางบอกว่านางอ่านหนังสือมาว่าผู้ชายจะมองตรงนี้ว่าเรามีความเป็นไทยตรงไหน นางแต่งตัวก็คือนางพยายามที่จะแต่งตัวให้มีกิมมิคความเป็นไทยอยู่บ้าง ในร่างกายของนางเช่นเข็มขัด เช่นกำไล นางเล่าให้ฟัง หลังจากที่ไปเดทนางบอกว่านางต้องตื่นก่อนนอนหลังเหมือนคอนเซ็ปต์ผู้หญิงไทยเลย เพื่ออะไร ตื่นก่อนก็คือมาเตรียมของกินอาหารกาแฟ coffee แต่นางเรียนรู้ routine ของการเป็นมารยาท yacht girl yacht girl คือผู้หญิงชั้นสูงที่ที่ดูกึ่งกึ่ง bad กึ่งดีกึ่ง bad กึ่งดีขออนุญาตใช้คำนี้นะ ทุกคน นางรู้จักวิธีจับแก้ว รู้จักแก้วเล็กแก้วใหญ่แก้วโน้นแก้วนั้นแก้วนี้แก้วแชมเปญแก้วไวน์แดงไวน์ขาว นางรู้จักการจับผ้านางรู้จักการชงกาแฟการหมุนกาแฟต้องหมุนเป็นเลขอะไร ต้องหมุนแบบไหน ถึงจะเรียกว่าองศาพอดีอุณหภูมิพอดีนางเรียนรู้หมดทำยังไงแก้วถึงจะไม่เปื้อนลิปสติก หรือทำยังไงคนถึงจะมองว่ามันเลอะน้อยที่สุด นี่คือลักษณะผู้หญิงประเภทนี้เขาจะเรียนรู้เป๊ะ นางผ่าน ผ่านทำไมครูถึงรู้ว่านางผ่านใช่ไหม หลังจากเดทประมาณครึ่งเดือน ผู้ชายขอไปเจอคุณพ่อคุณแม่และขอหมั้น เห็นไหมนี่คือคำว่าเตรียมพร้อมเอาอยู่ นางบอกว่าหลังจากช่วงที่ไปเดทตื่นก่อนนอนหลังนี้ไม่โฟกัสความสวยละ วันแรกให้ประทับใจมากๆกับความสวย peak และวันกลับ ส่วนวันที่อยู่ด้วยกันพยายามทำตัวน่ารัก ใสๆชิวๆเป็นธรรมชาติและไม่ต้องห่วงสวย ห่วงอย่างเดียวคือโฟกัสเอาใจ เพราะ type คนรวยชอบเอาใจ ชอบการดูแล ชอบการ take care ชอบทำให้ประทับใจชอบเอ่อทำให้รู้สึกถึงความไม่เคยได้รับจากใคร นางบอกว่าผู้ชายประเภทนี้ต้องการได้ผู้หญิงประเภท รู้ใจ รู้หน้าที่ รู้จังหวะ รู้มารยาทและเข้าสังคมเป็น และที่สำคัญผู้ชายประเภท High Profile หรือผู้ชาย High End เนี่ย ถ้าเขารัก อันนี้คือนางไปอ่านหนังสือมานะ ถ้าเขารัก อยู่ด้วยกันสองคนเขาจะแสดงความเป็นเด็กงุ้งงิ้ง แสดงความอ่อนแอ นี่ถ้าเริ่มรักแล้ว และซึ่งนางก็รู้ว่าวันที่ไปเดท ผู้ชายคนนี้เริ่มอ่อนแอให้เห็น ผู้ชายคนนี้เริ่มแสดง feel ของความเป็นแบบลูกแมว งุ้งงิ้ง นางเริ่มรู้ แล้วนางก็ได้มั่นค่ะ แล้วมาวันนี้ที่ครูทำวิดีโออันนี้ นางก็เพิ่งส่งภาพมาให้ครูดูว่าเขาไปเดทกับเขานัดทานข้าวกับครอบครัว ไม่ใช่เรียกว่าเดทเนาะเขานัดทานข้าวกับครอบครัว คุณพ่อคุณแม่ที่จะจัดงานปาร์ตี้สังสรรค์แต่งงานเล็กๆ ที่เมืองไทยวันนี้ เพราะเขาจะไปจัดงานใหญ่ของการแต่งงานที่เมืองนอก เขาทำวีซ่าผ่านแล้ว เห็นไหมว่านี่คือเตรียมตัวที่จะชนะทั้งที่เขาเคยเซมาก่อน คุณจะใช้คำว่าเซเบาๆเนาะ ฉะนั้นนั่นคือเหตุผลว่ามันคือการ manage อันที่สามเนี่ย ถ้าจะเป็นคน success ในชีวิตเรื่องใดก็ตาม หนึ่งกฎของ เอ็น แอล พี ก็คือ เราเป็นผู้สร้างทางแห่งความสำเร็จเท่านั้น คุณตัดสินใจที่จะสร้างทางนั้นไหม หรือคุณจะยืนอยู่ที่ทางเส้นเดิม อันนี้คือคำถามของครู ถ้าเราตัดสินใจที่จะยืนบนทางเส้นเดิมที่มันขรุขระ เรามีสิทธิ์ แต่เราต้องยอมรับมัน แต่ถ้าเราคิดว่าเราจะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่มีความสุขและ success เราต้องสร้างทางเดิน ไปสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จ อันนี้ฝากไว้ให้คิดนะคะทุกคน แล้วเราจะไปสู่ความเป็นผู้หญิงที่สมบูรณ์และ perfect ฉะนั้นอันสุดท้ายเนี่ย เมื่อไหร่ที่เรา manage ชีวิตแล้วทุกคน การเป็นผู้ว่าการเข้าใจ การรอคอย การรอจังหวะ และการฉลาดที่จะพูดจะคุย จะชนะเกม มันจึงอยู่ที่การไม่ไปทำลายเกม ไม่ไปประชด ไม่ไปไล่ล่า หรือแสดงถึงความเป็นผู้หญิงที่ smart think smart brain smart use life ฉลาดสิ ในเมื่อร่างกายเรามีคุณค่านะทุกคน ร่างกายเราสูงค่าคุณพ่อคุณแม่ให้มา เพราะความรัก บางทีคนไม่ได้รัก เรา เราก็ไม่ต้องไปมายมากหรือไปแคร์มาก เพราะคนที่เป็นคนของเราหรือคู่ของเรา เขาจะแคร์ เขาจะรัก เขาจะให้เกียรติ เหมือนเคสที่ครูยกตัวอย่างเนี่ย เขาเคย say มาตั้งเยอะตั้งแยะ แต่เขามา manage ชีวิตใหม่ เขามาทำยังไงก็ได้ให้เขาชนะ และเขาก็ได้ถูกมั่นได้แต่งงาน ถูกให้เกียรติ ถูกซื้อของถูกเปย์ ถูกได้ให้ค่า ถูกได้ให้ตีราคาจับจอง ครูเชื่อว่าทุกคนที่ได้ฟังเรื่องราวนี้ ก็ล้วนแล้วแต่จะโชคดีเหมือนเขา เสพคนสำเร็จ เราก็จะสำเร็จ กล้าเปลี่ยนตัวเอง เราก็จะสำเร็จ กล้าสร้างหรืออนุญาตให้ตัวเองสมหวังในความรัก เราก็จะสมหวัง กล้าเลือก เราก็จะได้เลือกในสิ่งที่ดี อย่ายืนรอให้ใครเลือก จงฉลาดเลือก ฉลาดดีไซน์ หรือฉลาดสร้างชีวิตนะทุกคน ชีวิตเกิดมาหนึ่งชีวิต หนึ่งลมหายใจ เลือกและทำให้สุด แล้วหยุดอยู่ที่คำว่าสำเร็จ หนึ่งในกฎของจิตวิทยาก็คือ เรากล้าอนุญาตให้ตัวเอง เป็นคนที่ perfect สร้างชีวิตขึ้นมาใหม่ สร้าง mindset ขึ้นมาใหม่ แล้วสร้างความสำเร็จด้วยการเลือกหรือดีไซน์ เห็นค่าของเรา คนอื่นก็จะเห็นค่าหลังจากนั้น สร้างค่าของเรา ค่าเรามันก็จะมากค่า ภูมิใจในตัวเรา ชีวิตเราก็จะสูงค่าขึ้นไป และขอบคุณทุกๆห้องเรียนเลยนะคะ ขออนุญาตแนะนำถ้าเกิดว่าใครที่ต้องการเรียนภาษาอังกฤษ หรือใครที่ต้องการรู้เทคนิคการไปเดท หรือใครที่ต้องการรู้มารยาทการเข้าสังคม จะได้รู้สึกว่ามั่นใจเวลาไปเดทกับผู้ชาย high profile ก็สามารถเรียนได้ครูจะสอนในช่วงปลายซัมเมอร์ก็คือหลังสงกรานต์แล้วก็เป็นคอร์สเรียนภาษาอังกฤษอยู่ในอันเดียวกันนะคะ รวมทั้งถ้าใครอยากวางฐานดวงหรือวางรากฐานชีวิตใหม่หรือ manage ชีวิตใหม่ ก็แนะนำคอร์สมัดจิต อันนี้สำหรับคอร์สเรียนที่ต้องการสร้างชีวิต เป็นคอร์สเรียนราคาย่อมเยาที่ทุกคนจับต้องได้ อันนี้สำหรับผู้หญิงที่แบบต้องการสร้างกฎกติกาในชีวิตใหม่แนะนำนะคะ